มาครับ
มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บเอาบรรยากาศทางไปทำงานมาฝากเด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งบรรยากาศสองฝั่งทางนะคะก็สิเป็นบรรยากาศเร่งรีบแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เอ่อเฮาขับรถมานะคะก็สิพบพ้อกับบรรยากาศแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นชีวิตเร่งรีบเนาะชีวิตการไปเฮ็ดการเฮ็ดงานของแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยเก็บเอาภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตเร่งรีบของทุกคนของมนุษย์เงินเดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทุกคนก็สิเป็นคือกันสิพบสิพ้อคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดที่เป็นชาวนาแท้ชาวสวนชาวไร่ที่บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็จะมีความสุขสุขสำบายอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าผู้ใดที่ยังต้องเฮ็ดงานประจำหรือว่าต้องเดินทางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิพบเจอกับแบบนี้ตลอดจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะก็สิเป็นวิถีวิถีชีวิตของอีสานบ้านนาเฮานะจ๊ะนี่ก็เดินทางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องนี่เนาะนี่ขับรถมานะคะขับรถมาขับมาก็สิพ้อนี่ล่ะการเดินทางของแต่ละคนก็สิมีชีวิตที่เร่งรีบนะคะ นี่ก็สิมาติดไฟแดงเนาะค่ะเยเยอยู่แยกไอ้แยกนิสสันนะคะพี่น้องก็สิไปเฮ็ดงานทุกคนก็มุ่งไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันนำกันหมดซุคน เพื่อสิแลกหยาดเหงื่อแรงงาน เพื่อสิแลกกับเงิน เงินตราเงินเดือนมาใช้มาจ่ายในครอบครัวนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องบรรยากาศนี่ล่ะยามตอนเช้าขาออกก็หลายรถหลาย ขาเข้ารถก็หลายหลายค่ะพี่น้อง มัสยาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ นี่ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะจ๊ะ อันนี้ถ้ายามเช้าๆแนมเบิ่งมันสิเป็นหมอกๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องบ่ทันแดดแรงปานใดนะคะ สิเป็นหมอกๆเพราะว่าเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเลยนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องสองฝั่งทางของเมืองศรีสะเกษของเฮานะจ๊ะพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้อง เอามาต้อนพี่ต้อนน้องเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เป็นเป็นแรงอกแรงใจเป็นกำลังใจให้มัสยานำแหน่เด้อจ้ะ นี่เป็นบรรยากาศสองฝั่งทางนะคะ การไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน อันนี้เขาก็จะเอิ้นว่าเป็นสี่แยกอสนะจ๊ะพี่น้อง สี่แยกอสจะเป็นสี่แยกใหญ่ของทางออกจากเมืองศรีสะเกษนะคะ ถ้าตรงไปก็สิเป็นอ่าทางไปกันทรลักษ์นะคะ ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปทางสุรินทร์นะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็สิเป็นทางออกไปอ่าแยกอ่าทางไปอุบลนะคะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งว่ามัสยาก็สิผ่านเส้นนี้ประจำนะคะ ผ่านเส้นนี้ตลอดจ้ะพี่น้องรถก็ติดหลายหลาย ลางมื้อมาก็รถเกิดอุบัติเหตุก็มีจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารถเส้นนี้มันหลายแรง นี่ล่ะการเฮ็ดการไปเฮ็ดการเฮ็ดงานของแต่ละคนก็มีความเร่งรีบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องนำแหน่เด้อ พยายามอย่าขับรถเร็วรถอ่าไวหลายมันอันตรายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การสัญจรไปมาเฮ็ดงานก็ให้ระมัดระวังนะคะพี่น้อง แฮ่งช่วงนี้อากาศยามเช้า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 ออกมาแต่ดึกนี่เป็นหมอกเลยเด้อพี่น้อง เป็นหมอกเป็นหมอกแบบหมอกนำสายทางน่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเช้าอันนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศเป็นหมอกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่ทันได้แบบอันนี้ปานใดนะคะ อากาศดียามเช้า อากาศเย็นๆนะคะพี่น้อง เป็นทะเลหมอกนะคะ นี่ก็ติดแยกไฟแดงอยู่ อยู่แยกอ่า อสนะคะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็เลยถ่ายบรรยากาศสองฝั่งทางมาให้เบิ่ง นี่รถก็ไป นี่รถเราก็เขยื้อนไป นี่ขับไปนะคะ ทางไปกันทรลักษ์เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ พู้นก็เดินทางไปค่ะพี่น้อง นี่ คนเราต่างคนต่างเร่งรีบนะคะบ่ว่าสิเป็นรถขาเข้ารถขาออกก็รถหลายคือกันนะจ๊ะพี่น้อง รถหลายทั้งสองฝั่ง ขาเข้าก็สิไปส่งเด็กน้อยไปโรงร่ำโรงเรียนนะจ๊ะพี่น้อง เส้นนี้รถติดคักพี่น้องเอ้ย เกิดอุบัติเหตุก็ดูเด้อ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรก็ระมัดระวังแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อากาศช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะคะพี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของนำแหน่เด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของเบิ่งแยงเอาอ่าคนรอบข้างในครอบครัวเจ้าของนะคะ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศสองข้างทางนะคะ นี่โอ้ยต้นอ่าทองอุไรนะคะ เหลืองอร่ามเต็มสองฝั่งทางนะคะ ทางไปอ่ากันทรลักษ์นะจ๊ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องอุ้ยจะแม่นมีความสุขหลายจ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาสูดอากาศเต็มปอดบ่มีลมบ่มีควันพิษบ่มี พี เอ็ม สองจุดห้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มีแต่ความสุขนะจ๊ะ แล้วก็สูดบรรยากาศความสดชื่นในในตอนเช้าก็สิเป็นอ่าเป็นหมอกเป็นอายหมอกนะจ๊ะพี่น้องยามเช้าๆก็สิเป็นอายหมอกนะคะ ถ้าสายมาจักหน่อยก็สิเริ่มมีแดดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังยังเช้าๆอยู่ค่ะแดดสิลุ่มๆจักหน่อย สิเป็นอายหมอกอยู่นะจ๊ะพี่น้องเด้อนี่เด้อถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ล่ะชีวิตการทำงานทุกคนก็เร่งรีบเบิดซุคนน่ะจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องโปรดระมัดระวังแหน่เด้อจ้าเด้อช่วงนี้ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า